จะให้ดีคือ ใช้ลมยาว แต่ว่าจะอึดอัดมากเหนื่อยมากท้อมาก เหมือนหายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่อิ่มอย่างเงี้ยเราก็จะหาเราก็จะเลิกเพราะมันทุกข์ เข้าใจ
ทำไมมันเป็นแบบ
โอ้มันเป็นสิฝึกใหม่ๆเนี่ยโอ้โหลมเนี่ยมันสารพัดนะมึงจะเห็นทุกข์ในลมนี่แหละ นะ จำไว้ยิ่งลมสั้นนี่ยิ่งอึดอัดมาก นะ แต่ถ้ามึงฝึกไปฝึกไปฝึกไปจนชำนิชำนาญแล้วเนี่ย นะมึงจะปล่อยลมทำอะไรก็ได้กับลม นะ จำไว้ มึงไม่อยากหายใจมึงก็วางลมได้ นะ ก็ตอนมึงหลับใครหายใจล่ะ มันก็หายใจเองร่างกายนะ ฮะ
แล้วถ้าไม่ดูลมแล้ว
แล้วมึงจะมึงมึงไม่ต้องกลัวตายหรอกมันไม่ตายหรอก นะ จำไว้ไม่มีตายหรอกถ้าดูลมเนี่ยนะ
แล้วมันจะไปเกาะกับอะไรอะคะหลวงตา
ฝึกไป ไม่ก่อกับอะไรก็อยู่กับลมเนี่ยแหละลมสั้นลมยาวลมเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งมึงก็จะมีอะไรในร่างกายมึงในลมมึงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงมีปฏิกิริยาขึ้นมานะ
ถ้าไม่ดูลม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีกำลังตัวหนึ่งขึ้นมาก็แล้วกันละ อ่าผิดปกติในลมมึงนี่แหละ และลมมึงก็จะมีน้ำหนักด้วย จำไว้ แค่มึงหายใจเข้าไปเดี๋ยวนะ อ่าลมเนี่ยมันจะโอ้โหอัดแน่นเข้าไป ไม่มีทางอื่นหรอกนะ ศีลสมาธิปัญญาก็รวมอยู่ในลมนี่แหละสติปัฏฐานสี่ก็อยู่ในลมนี่แหละนะโพชฌงค์เจ็ดก็รวมอยู่ในลมนี่แหละพระพุทธเจ้าถึงพูดถึงดูก่อนอานนท์